โอ๊ยร้อนร้อนมากๆเลยร้อนตับแตกเลยเนี่ยร้อนแค่ไหนทำไมต้องตับเดี๋ยวนี้เราไปดูกัน เริ่มเข้าสู่หน้าร้อนและเมืองไทยคิดว่ามีกี่ฤดูร้อนมากร้อนที่สุดหรือร้อนตับแตก มีใครเคยได้ยินคำว่าร้อนตับแตกไหมร้อนตับแตกคือร้อนถึงขนาดอุ๊ยตับมันโผล่ออกมาเลยไหมหยุดค่ะไม่ใช่เนาะคำว่าตับแตกเนี่ยไม่ได้แปลว่าตับของเราโผล่ออกมาหรือว่าตับแตกเลยจริงๆเนาะคนเมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้หลังคามุงจากถูกปะก็คือใบจากนั่นแหละคำว่าตับเนี่ยเป็นเพียงลักษณะนามเท่านั้นเองไม่ใช่ตับของเราเนาะก็คือใบจากลักษณะนามเป็นตับแสดงว่าร้อนจนตับแตกแปลว่าหลังคามันแบบแสงมันทำไมลูกมีแสงลอดลงมาทำให้มองเห็นแสงแล้วก็อากาศร้อนจนตับแตกหลังคาเปิดเลยสรุปก็คือคนไทยจึงเปรียบเทียบคำว่าร้อนตับแตกคือร้อนถึงขนาดว่าหลังคาบ้านแตกนั่นเองเป็นยังไงกันบ้างกับเกร็ดความรู้ที่พี่เมย์นำมาให้วันนี้เนาะชอบกันไหมถ้าชอบคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะวันนี้พี่เมย์ขอตัวลาไปก่อนร้อนจนตับจะแตกแล้ว สวัสดีจ้า